เข้าใหม่วันนี้ครับผม Toyota Fortuner Legender สองจุดสี่ ขับ สี่ คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมไปใส่ชุดแต่งมาเป็นตัว จี อาร์ นะครับผมตัวรถเนี่ยเจ้าของเดิมดูแลดีมาก ปี สองพันยี่สิบ วิ่งไปอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน กิโล คันนี้เนี่ยผมตั้งขายไว้อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าพัน ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเกือบ ห้าแสน บาทนะครับผมสำหรับคนที่สนใจจัดไฟแนนซ์เนี่ยผ่อนอยู่ที่เดือนละ สองหมื่นสองร้อย บาท ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผมตัวรถเนี่ยกิบกิบมาจากเจ้าของเลยว่าเดี๋ยวดูกันเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ย เป็นยังไงบ้างดูแลเป็นยังไงบ้างแล้วผมจะทำตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมพาไปดูเลยครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของสภาพภายนอกนะครับผมตัวรถเนี่ยผมจะต้องมีขัดสีเคลือบแก้วทำความสะอาดภายนอกแล้วก็ภายในเบาะเอาถอดมาฟอกแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของภายนอกก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมนี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะต้องมีเก็บรายละเอียดตรงนี้นะครับผมเป็นรอยการใช้งานเบื้องต้นนะครับเป็นชิ้นส่วนของกันชนท้ายอันนี้เป็นเรื่องปกติของการใช้รถยนต์นะครับผมนี่ครับ นี่ครับตรงนี้ต้องมีเก็บรายละเอียดครับแต่ว่าการชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำกอไม้อันนี้เรารับประกันเลยว่าถ้ามีบริษัทซื้อคืนเลยเต็มจำนวนนะครับผม คันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมไปใส่ชุดแต่ง จี อาร์ มานะครับผมให้ดูสปอร์ตขึ้นให้ดูดุดันมากขึ้นนะครับผมสภาพภายนอกก็จะประมาณนี้นะครับมาจะเป็นส่วนของด้านภายในรถนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงคอนโซลหน้าก่อนละกันนะครับคอนโซลหน้ากิ๊บๆเลยนะครับผม ไม่ได้มีจอดตากแดดแน่นอนนะครับผมสภาพเบาะคนนั่งนะครับผม นี่ครับสภาพเบาะคนนั่ง ครับ นี่ครับ น็อตเดิมเลยนะครับผม ที่จะเป็นในส่วนของด้านท้ายรถนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของเบาะด้านหลังก่อนเลยละกันนะครับว่าเป็นยังไงนี่ครับสภาพเบาะด้านหลังแทบไม่มีคนไปใช้งานเลยนะครับผมสภาพเบาะด้านกลางรถนะครับผม นี่ครับสภาพเบาะด้าน นี่คือมาจากเจ้าของเดิมเลยผมยังไม่ได้บิ้วเลยนะครับผมล้างอย่างเดียวนะฮะ ถือว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากครับ ต่อมาจะเป็นส่วนของด้านท้ายรถนะครับอันนี้เป็นประตูไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอยตะเข็บก่อนเลยละกันนะครับผม นี่ครับผมรอยตะเข็บครับพี่ครับ หัวน็อตน็อตเดิมเลยนะครับผมนี่ครับน็อตเดิมสองฝั่ง นี่ครับข้างเดิมเลยนะครับผม ด้านท้ายรถก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนของด้านสภาพห้องเครื่องรถยนต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใช้งานเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับในส่วนของ ฝากระโปรงนะครับผมน็อตเดิมไม่มีไขเลยอันนี้คือรถผมยังไม่ทำความสะอาดห้องเครื่องเลยนะครับผมแค่เช็ดทั่วไปปกตินะครับผมนี่ครับ คานหน้าคานหน้าเดิมเลยแสดงว่าหน้าเดิมแน่นอนนะครับผมนี่ครับรอยแต้มสีจากโรงงานทุกอย่างยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะฝากระโปรงด้านนี้ไม่มีรอยไขเหมือนกันนะครับผมคันนี้เนี่ยเจ้าของเดิมอ่ะค่อนข้างรักษารถมากเพราะว่ารถวิ่งมาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับผมเดี๋ยวขอบอกอีกทีหนึ่งคันนี้เป็น Toyota Fortuner ตัว สองจุดสี่ Legender ขับ สี่ คันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบ ผมตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าพัน บาทนะครับผมตัวรถเนี่ยสำหรับคนที่สนใจจัดไฟแนนซ์เนี่ยผ่อนอยู่ที่ สอง หมื่นสองร้อย บาทนะครับผมตัวรถผมรับประกันว่าถ้ามีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำกอไมล์ผมซื้อคืนเลยมีดูแลหลังการขายอีกหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลครับถ้ารถมีปัญหาเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์เรื่องกล่อง อี ซี ยู อันนี้ลูกค้าสามารถขับรถเข้าไปซ่อมที่ศูนย์ Toyota ได้เลยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้ผมมองว่าแป๊บเดียวขายแน่นอนเจ้าของเดิมแต่งเป็นตัว จี อาร์ มานะครับลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ